สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้สิพามา อัปเดตเบิ่งห้างต่อห้างแตน ที่ว่าห้างอิหยังล่ะมันเป็นห้างแตนล่ะแตนครับผมเป็นห้างแตน ห้างแตนใหญ่ว่ามันเป็นจั่งใดแล้ว ห้างใหญ่ส่ำใดมีแม่นไปแม่นหนีไปหรือมันห่างไป สิพามาเบิ่งพี่น้องไปไปเบิ่งพี่น้องไปแล้วค่อยย่องๆไป ขามัน อันตรายเนาะ แต่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ละ ปลาเก่านี่ละ ย่างบ่ แต่ว่าห้างบักใหญ่เด้ม่วนห้างน้อยๆเด้พี่น้องห้างใหญ่ นั่น โอ้ ย่างอยู่ แต่ว่าสิมีแม่บ่ห่างไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ ห้างใหญ่กว่าเก่าบ่ สงสัยสิใหญ่กว่าเก่านี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เข้าไปใกล้ๆจักหน่อยก่อน ยับลงไปก่อนพี่น้อง ค่อยๆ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 อยู่ใต้ห้างมันนี่แหละ ส่องขึ้นเบิ่งกันเด้อโอ้ เอ้า มีแม่นอยู่นี่ โอ้แม่มีอยู่บ่ในห้างต่อแม่คือบ่หลายงวดนี้ งวดนี้แม่บ่หลาย แม่คือน้อยแต่พี่น้องมันสิห่างมันอยากห่างแล้วบ่ อืมแม่บ่หลายเด้น่ะ แม่น้อยๆนึงแม่บ่หลายดอก สงสัยสิห่างแล้วคือได้บุ แต่ว่าก็ห้างใหญ่กว่าเก่า ห้างใหญ่ซ้ำมื้องวดนี้ห้างบักใหญ่ พุ่นน่ะพี่น้องมึงดูห้างใหญ่บ่ มันห้างน้อยๆเด้เดี๋ยวนี้ เอ้ย แต่ว่าแม่น้อยกว่าเก่า แต่ว่าแม่น้อยกว่าเก่าเริ่มสิห่างแล้วเหลือส่ง แม่นน้อยแล้วแต่ว่าเขาใกล้ยังบ่ทันได้ได้ย้าน แต่ว่าก็ย้านอยู่ เขาใกล้บ่ได้ ถ้าอยู่ไกลๆแล้วซูมเบิ่งนี่ล่ะเนาะโอ้ห้างใหญ่ห้างใหญ่ อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่ เบิ่งถนัดถนัดก่อนพี่น้อง ย่างเข้ากลับไปใกล้ๆเบิ่งถนัดถนัดมันเป็นจั่งใด ย้านแม่มันมาตอด มันเป็นแตน แตนสีเหลืองๆ ก็แตนตัวบักใหญ่ บ่แม่นต่อแต่ว่าแตน แตนเหลืองใหญ่ แต่ว่ารังก็ออกเป็นขาวๆเป็นหลอดเป็นหลอด แตนแบบใดเป็นหลอดเป็นหลอด รังขาวเป็นหลอดลงมาแหมเป็นห่วงหลอดแหม รังใหญ่พี่น้องใหญ่แท้ พู้นน่ะโบ้ย รังเป็นตาย้านเหลือเกิน แม่มี แต่ว่ารังงามมนดี ย้านแต่แม่ล่ะมาตอด แสดงว่าทันได้ร้าง อีกเดือนหนึ่งสงสัยสิบ่ยังแล้วบัดนี้เพราะแม่มันน้อยแล้ว เหลือแม่บ่พอครึ่งแหมขนาดแม่หลายหลายแหม จักไปจั่งใด มันตายก็ได้บุนี่ เอิ้นแตนหยังบุนี่เนาะ แตนหยังบุพี่น้อง เอามาให้เบิ่งสองเทื่อแล้ว ว่ามันสิหนีแล้วมันก็ยังยังอยู่ ว่าสิเอารังร้างไปแขวนว่าซั้นบ่ได้คันนั้นร้างอยู่ งวดหน้างวดหน้าเดี๋ยวสิเอาไปมาเบิ่งอีกว่ามันเป็นจั่งใด ถอยแล้วพี่น้องถอยออกแล้วบัดนี้ ถอยออกถอยออกเออไป เอาส่ำนี้ก็ เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ว่ามันยังอยู่ ว่ามันร้างก็แล้วเนาะพี่น้อง โอกาสหน้าพู้นล่ะเขาสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ ว่ามันยังหรือมันร้าง ถ้ามันร้างก็สิเอาไปแขวนหน้าบ้าน เป็นของประดับตั่ว เนาะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ